เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงเจริญพระชนมายุ สามสิบหก พรรษา มูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงวัฒนธรรม และกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และกลุ่มบริษัทต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนการแสดงคอนเสิร์ต RBSO European Tour สองพันยี่สิบสาม นอกจากจะสะท้อนพระปณิธานของสมเด็จเจ้าฟ้าองค์อุปถัมภ์ในการนำวง RBSO ออกแสดงให้เป็นที่รู้จักและประจักษ์ถึงความสามารถของคนไทยบนเวทีระดับโลก ยังสื่อสัญลักษณ์แห่งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม รวมทั้งยืนยันความสัมพันธ์อันดี ระหว่างอาณาจักรไทยกับออสเตรีย เยอรมัน และฝรั่งเศส ซึ่งต่างเป็นต้นแบบของดนตรีคลาสสิกตะวันตกอีกด้วย